แต่อันนี้ก็เหนือความคาดหมายบอกท่านผู้ชมก่อนนะ
ค่ะ
เพราะฝากหนึ่งที่อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลเพื่อไทย ในกรณีสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอื่นใดหรือประเด็นไหน ก็ปรากฏว่ามีการพูดถึงประเด็นว่ากำลังเสนอตัวเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ปรากฏล่าสุดได้รับเลือกจริงๆ
ใช่ค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน สิบแปด ประเทศนะคะ
อืม
สำหรับวาระที่จะดำรงตำแหน่งปี หกแปด ไปจนถึงปี เจ็ดสิบ
อืม
ซึ่งถ้าได้รับเลือกเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกทำหน้าที่วันแรกคือ หนึ่ง มกราคมปี หกแปด ปีหน้าทีนี้การลงคะแนนเลือกสมาชิกเนี่ยค่ะเขาก็เลือกตามภูมิภาคต่างๆแบ่งออกเป็นภูมิภาคแอฟริกาเอเชียแปซิฟิกลาตินแคริบเบียนยุโรปตะวันตกและอื่นๆยุโรปกลางแล้วก็ตะวันออก
อืม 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 อืม
ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มเอเชียแปซิฟิก
ได้ลงสมัครในกลุ่มนี้
ค่ะ
ได้รับเลือกด้วยคะแนนสูงสุดของกลุ่มเอเชียแปซิฟิกที่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนน
ภูมิภาคแอฟริกาก็เป็นเบนิน
เบนินได้คะแนนสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคะแนน
ลาตินอเมริกาแคริบเบียน
โบลิเวียได้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนค่ะ
ยุโรปตะวันตก
เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะคะแนนสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
ส่วนภูมิภาคยุโรปกลางกับยุโรปตะวันออก
ประเทศมาซิโดเนียเหนือได้คะแนนสูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนน
ทั้งนี้สมาชิก ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยที่เลือกประเทศไทยมีทั้งหมด สิบสาม ประเทศใช่ไหม
แล้วก็จะมี ห้า ประเทศที่จะหมดวาระในเดือนธันวาคมนี้ค่ะที่ประชุม ยู เอ็น ก็เลยต้องมีการเลือกประเทศสมาชิก เอช อาร์ ซี ขึ้นมาใหม่แทนในแต่ละภูมิภาค
ในส่วนของโซนเราเนี่ยก็ปรากฏว่าไทยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มากที่สุดเลยตามมาด้วยไซปรัสเกาหลีแล้วก็หมู่เกาะมาแชลรายชื่อ สิบแปด ประเทศที่ได้รับเลือกเป็น ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ในปีนี้ประกอบด้วยอะไรน้องไบร์ทไล่เลย
เบนิน โบลิเวีย โคลอมเบีย ไซปรัส เช็กเกีย คองโก เอธิโอเปีย แกมเบีย ไอซ์แลนด์ เคนยา มาร์แชลไอแลนด์ เม็กซิโก มาซิโดเนียเหนือ กาตาร์ เกาหลีใต้ สเปน สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศไทยค่ะ
บทบาทหน้าที่ของ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี
จะต้องคอยสอดส่องดูแลการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั่วโลก หยุดยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
สร้างบรรทัดฐานส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆและขณะดำรงตำแหน่งวาระอยู่ที่
อืม
สาม ปีนะคะ ไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ทันที
อืม
ถ้าเกิดว่าได้รับเลือกตั้งเป็น ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ติดต่อกัน สอง สมัย
อ่ะท่านผู้ชม